New construction options. Building.
มาครับผมสวัสดีคุณผู้ชมนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel pps Studio ครับ
Construction complete. Building.
อยู่ด้วยกันกับผมในเกม Red Alert Online ครับ
Construction
map ออยแบบหกคนนะฮะ
Ready.
เล่นกันแบบ เอฟ เอฟ เอ ครับผม
New construction options.
เกมนี้ผมตามไอ้หมอนี่เจอแล้วนะ ไอไอคนที่บอกว่ากูวินน่ะ ที่ไอเทมันตัดหน้าผมไปอ่ะอ่าผมหามันเจอคุณผู้ชม
Construction options.
เดี๋ยวมันจะรู้สำนึกกับสิ่งที่มันทำแต่ผมไม่รู้ว่ามันคนนี้หรือว่าคนนี้อ่ะคุณผู้ชม
Ready. New construction
เนี่ยเนี่ยเนี่ยนี่นี่นี่ unit เนี่ย
options. Building.
ผมมองสองสีนี้ไม่ออกอ่ะ มันเป็น sniper
Construction complete. Unit ready. Low power.
spy ก่อน
Unit ready. Construction complete. New
ไฟฟ้า ปั๊ม
Building.
ไปเก็บมาลูก
Unit ready. Unit promoted. Unit ready. Unit ready.
ออกมา
Construction complete. Ore miner under attack.
ลงรถมา
Building.
โอ้มันได้ guardian สามบ้างแล้วอะ
Unit lost. Spy plane ready. Unit ready. Construction
ลงรถ
Unit ready.
ลงรถ
Building.
มันก็ดันได้สีที่ผมมองไม่ออกไอ้บ้าเอ้ย
Unit ready.
ถล่มแม่งสองสีเลยเดี๋ยวกัน
Construction complete. Building. Unit
มานี่
On hold. Cancel. Unit ready.
มาฮะ
Construction complete. Unit ready. Unit lost. Low power. Building. Unit lost.
สวย
Unit
สวย
Building infiltrate.
วอลจนได้แหละ
Building. New technology acquired. Construction complete.
วอลจนได้แหละไอ้น้อง
Unit ready.
ยังไม่มีใครออกเครื่องบินมาเลย ผมจะสังเกตเครื่องบินอะว่าใครใช้เกาหลีอะคุณผู้ชมอ๋อนี่ไง เพราะฉะนั้น sniper คือไอ้หมอนี่ฮะ
Unit ready.
โอเค กูหามึงเจอแล้วเพื่อน กูจะเอาคำว่ากูวินมาคืนมึงให้ได้วันนี้ รอกูแป๊บ
Unit ready.
รอกูแป๊บ เดี๋ยวกูจะเอาคำนี้มาคืนมึงให้ได้
Armor upgraded. Building.
เดี๋ยวนะ
On hold.
ผมว่าออกเป็น chopper มาสักสามสิบก่อนดีกว่า
Construction complete. Spy plane ready.
กันไว้ก่อนฮะ
Unit ready.
นี่มาอยู่นี่แล้วกัน เป่าช็อตมา
Unit ready.
มา เบอร์สาม
Construction complete.
ผมเอา chopper ไปลุยมันเลยดีกว่าครับ ผมว่าได้อยู่
Construction complete.
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า ผมเอา chopper ไปลุยมันเลย ผมว่าลุยมันได้ครับ chopper อะ มันไม่มีสอยอากาศนะมันเล่นแต่ Prism อะ เหมือนวันนั้นไงมันใช้คนบินกับผมไว้ วันนี้ผมจะเอาไปคืนมัน ไม่เชื่อคุณผู้ชมคอยดู
New rally point established.
มาลูก
Unit ready.
ไฟฟ้า เร็ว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 
Construction complete.
ไฟฟ้า
Building. Select target.
หมดนี่ไปเลย
Unit ready.
ไฟฟ้ามาไอ้น้อง
Building. Unit speed upgraded.
มา
Unit ready. Construction
มึงเตรียมรับคำว่ากูวินได้เลยเพื่อน มานี่ฮะ
Unit ready. Unit lost.
บึ้มบึ้ม บึ้ม
Unit lost.
บึ้ม
Ready. Unit promoted.
มาแล้วกลับบ้าน ลงซ่อมก่อน ไอชิปหาย
Unit lost. Construction complete. Ready. Spy plane ready. Unit lost. On hold.
เป็นไง
New construction options. Unit ready. Unit lost.
นี่กูคืนให้มึงเลยคำนี้อ่ะเพื่อน มึงมาดิกูออกรถถังแม่มารอแล้วกูกะแล้วมึงต้องสวน
Unit lost.
กูกะแล้วมึงต้องสวน
Unit promoted.
มาเนี่ยโอ้ยมันเสือกว่าสมทบ
Unit ready. Unit promoted. Unit promoted. Unit promoted.
นี่หยุดก่อน
Unit lost.
มาดิมาดิ
Unit promoted. Our base is under attack.
มาดิ
Unit promoted.
สู้นะเว้ยโอ้ยไอ้เหี้ยทางนี้
Unit lost. Unit ready. Unit promoted.
แหมมันลุมกูไอ้สัตว์
Unit ready.
ไปไหนมึงไปไหนกูเห็น
Base is under attack. Repairing.
ได้เลยมึงอะทำกู เดี๋ยวมึงเจอกูแน่
Building.
แค้นกูสินะ
Construction complete. Our base is under attack. Unit ready.
ใช่กูแค้นมึงมึงฝากรอยแค้นกูไว้วันก่อน
Unit lost.
มึงพูดถูกกูไม่เถียง มาเลยเพื่อน
Unit ready.
มาดิ มาดิ
Unit lost. Unit speed upgraded. Unit promoted.
ฐานแรก
Lost.
ฐานรถ
New construction options.
มาเลย มาไอ้น้องรถต้นไม้เข้าประชิดกูขนาดนี้มึงเละแน่ มาไอ้น้อง
Unit promoted. Unit armor.
ฮ่าโคตรกากไอ้สัตว์ เปลี่ยนชื่อมา
Building. Unit ready.
มันร้องมันร้อง
Player defeated.
ด่ามันด่า อ่อน ไปแล้ว มันไปแล้วคุณผู้ชม บอกโคตรกาก โคตรกากไอ้เหี้ย รู้สึกไงอ่ะเป็นไงล่ะไอ้น้อง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเก้าที่สิบ
Unit promoted.
โอเคอยู่
Construction complete.
มานี่ดิ
Unit ready.
พวกแกออกไปดิ
Structure sold. Insufficient funds.
ฐานแม่ไปกลางดิ นี่นี่อันนี้ไป
Unit ready.
ลงซื้อถูกมาอันนึงดิ
Building.
นี่ขายออกไป
Structure sold. Unit lost.
เอาดิ มาดิ
Unit ready. Unit lost.
โอ้โหกูจะหมดแล้วเนี่ย ไม่ใช่จะหมดเงินผมหมดฮะ
Unit promoted.
เงินผมหมด
New rally point established. Unit lost.
ถอยกลับ
Unit ready. Unit lost.
เอาละจัดการมันได้แล้วแล้วก็เหลือคนอื่นแล้วทีนี้จะสู้ยังไงอะเนี่ย
Unit ready. On hold.
โอ้เงินไม่ขึ้นเลยอะทำไมวะ
Unit lost. Building. Construction complete.
มานี่
Building. Unit lost.
มาน้อง
Construction complete. Building.
เพิ่มฐานไฟไปเรื่อยๆครับ
Unit lost. Construction complete.
ไฟฟ้าครับ
Building.
ไฟฟ้าไปเรื่อยๆครับ
Unit lost. Building.
มาครับไอ้หนู
Construction complete. Building. Unit lost. Construction complete.
ขายไม่ได้
Construction complete. Unit
ต้องแบบนี้แหละ
Building.
หมอนั่นคีรอบรัวๆละสีเขียวใครวะ
Construction complete.
จะชนะมันได้ไหมเนี่ยทำไมเงินผมน้อยจังวะ ผมไม่น่าโดนบั๊กปั๊มนะ
Unit ready.
ไม่น่าโดนบั๊กปั๊มอะผมว่า
Building. Our base is under attack.
โอ้ยเฮียโดน
Unit ready. Construction complete. Cannot deploy here.
เอา
Unit ready.
จังจังไปซะไอ้หนู
Lost. Building.
ทำไมผมจนจังฮะ
Construction complete. Unit lost. Unit ready.
จนมากจนมาก เข้าพร้อมกัน
Construction complete.
แม่งวางไม่ทัน
Unit lost. Unit ready.
วางไม่ทัน ถอยออก
Unit lost. Unit speed upgraded. Ore miner under attack. Unit ready. Unit lost.
มาดิ มาดิ มาดิ
Unit promoted.
มาดิ อืมอืมถอยไว้
Unit lost. Unit promoted. Our base is under attack.
โอ้ยวางสิไอ้เหี้ย
Unit promoted.
แตกซะมึงอ่ะ อืม ไปยาวเข้าไปเลย กูไม่ถอยละ
Unit promoted.
กูไม่ถอย
Unit promoted.
กู ไม่ถอย
Unit
กูไม่ถอย
ready.
งานนี้กูไม่ถอย
Building.
กูจะไม่ถอย
Lost. Construction complete. Unit ready.
มา มา งานนี้กูจะไม่ถอยครับ
Building. Unit promoted.
กูจะไม่ถอยครับ
Ready. Construction complete. Unit lost.
ทำไมจนจังวะ
Building.
ไม่มีเงินเลยอ่ะ
Unit promoted.
หัวแล้ว
Unit lost.
เราต้องคิดรีบเก็บไอ้หมอนี่ให้ได้นะ
Unit promoted. Unit lost.
ยิงหมอนี่
Unit ready.
ยิงมันสิ
Unit promoted.
เออ เอาให้แตก ไปนี้ไปนู่นไปนู่นไปนู่นยิงฐานแม่มัน
Unit lost.
อืม อืม
Unit
อืม ยิงแก๊ปมันก่อน
Unit lost.
เอา เอาให้แตก
Unit lost. Building. Unit ready. Construction complete.
เอาให้แตกฮะ
Unit promoted. Unit lost. Unit ready.
หลบไปดิ
Unit promoted.
มานี่ มานี่
Unit ready. Building.
ทำไมมันจนจนฮะ ผมไม่เข้าใจฮะ ผมมีหนึ่งสองสามสามปั๊มนะ แต่จนสุดๆ
Construction complete. Unit promoted.
เอาเก็บได้สามบ้างตรงนั้นพอดี ก็บันเทิงสิฮะอย่างนี้ ได้สามบ้างตรงนั้นพอดีก็บันเทิงสิฮะ มาสิฮะ
Construction complete. Building.
อืม อืม
Construction complete. Unit ready.
มึงก็ไม่ยอมกดยอมไปให้กูเนาะ เรื่องของเรื่องอ่ะคือหมอนั่นมันกองทัพใหญ่เว้ย ตอนเนี้ย
Building.
กองทัพมันใหญ่ใช้ได้เลย เราจะไหวอ่ะครับ ลูกพี่ แล้วเรื่องของเรื่องคือเงินผมติดขัดเนี่ยทำไมวะ ไอ้นี่
Unit ready. Unit
อืม ไม่ให้มึงหรอก กูไม่ให้มึงหรอก โอ้โห ใหญ่มาก กองทัพมันใหญ่มาก ใหญ่มากจริงๆอะ
Player defeated. Structure sold. Unit ready.
สร้างใหม่ วายตายแล้ว
Ready. On hold.
พอเลยนี่
Cancel.
ออกทีรอบมา
New rally point established. Unit lost. Construction complete. Unit ready. Our base is under attack.
นี่ไปอยู่ข้างหลังเลยไป
Unit ready.
โอ้แย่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 อย่างนี้แย่ ทานคนนี้ออกไปก่อนดิ
Unit lost. Our base is under attack.
มาใหม่
Building.
เอามายิงกูอีก มายิงกูอีก
Unit lost. Construction.
ไม่เห็นบ้างเหรอว่าทัพไอ้หมอนั่นมันใหญ่อะ
New construction options. Unit lost.
ถอยมา
Our base is under attack.
เป็นห้า
New rally point established. Unit lost.
เคลื่อนพลไป ไปอยู่ตรงนั้น แกไปอยู่ตรงนั้น
Unit lost. Construction complete. Unit promoted.
รอครับรอ
Unit promoted. Structure sold.
ถอยหน่อย
Unit lost.
ถอยหน่อย
Unit promoted. Building. Unit ready.
มาเดี๋ยววะ มาเดี๋ยววะสู้นะเว้ย สู้นะเว้ย
Unit lost. Unit
อืม ถอย หนึ่งสองสามสี่มีสี่โลง
Unit lost. Construction complete.
ห้า
Building.
มาน้อง
Unit
มึงเท่าไหร่กันเชียวมึงเท่าไหร่กันเชียวเพื่อน
Lost.
ไปไหนเพื่อน
Unit promoted. Unit promoted. Unit ready.
เบอร์ห้า ถอยออกมา
Construction complete. Unit lost. Building.
อันนี้ขายไปดิ แม่งขายผิดอัน
Structure sold.
มาน้อง เดี๋ยว นี่พอก่อน
Unit ready. Building.
นี่ขายออกไปดิ
Unit lost. Structure sold.
มีเขี้ยววางไม่ได้
Ready.
ตรงนี้ลองได้ ต้องเอานี้ออกมาด้วย
New rally point established. Building.
เร็ว
Unit ready.
ว่าแล้วต้องปูพรมอย่างนี้ ผมว่าแล้ว
Unit ready. Structure sold.
มานี่มานี่ ออกไปตรงนั้น มาเลย
Unit promoted.
มา
Our base is under attack. Building.
ฐานคนแตก ไม่ใช่แตกกูขาย มาเลย มาเลย เบอร์ห้ากลับมา
Unit promoted. Building. Unit promoted.
ไงน้อง
Lost. New
ไม่หมูหรอกนะ ไม่หมูหรอกนะ
Unit ready. Unit lost.
พี่ไม่หมูหรอกนะ
Unit promoted.
ผมมีฐานแม่อันเดียวมันก็เลยสร้างช้าเว้ยคุณผู้ชม
Unit promoted.
โอ้ยมันจะเอานิวเคลียร์มาว่ะ
Complete. Building.
มานี่มา
Ready. Unit speed upgraded.
Unit lost. Unit promoted.
มาเลย
Unit lost.
มาเลย
Unit ready. Construction complete. Building. Unit promoted. Unit lost.
มาเลย
Unit ready.
ไปต่อมาใหม่น้อง
Unit promoted. Unit promoted. Unit lost. Unit promoted.
มา
Construction complete. Unit ready. New rally point established. Unit lost.
โอ้ยแย่แล้ว
Building.
พอละ
On hold.
ขี่รอบมาเพิ่มก่อน
Unit ready. Building. Construction complete. Unit lost.
มานี่
Unit ready. Construction complete. Building. Unit ready.
โอ้
Construction complete. Unit lost. Unit promoted. Building.
มาดิครับ
Unit ready.
กูไม่ถอยเหมือนกัน
Construction complete. Unit promoted. Unit lost. Unit promoted. Building. Unit ready.
มาเลยครับ
Construction complete. Unit lost. Building.
เบอร์ ห้า
Construction complete.
มานี่
Unit
ถอยไว้
Construction complete.
มาตากูละ
Unit lost. Unit ready.
ตากูละ
Unit lost. Unit ready. Unit lost.
มานี่
Building. Unit lost.
โอ้มาสิฮะ
Unit promoted. Construction complete. Unit lost.
มา
Unit promoted. Building. Unit lost.
โอ้นิวเคลียร์งั้นเหรอ
Construction complete.
มาดิ
Unit ready.
แล้วไงอ่ะ
Unit promoted.
แล้วไงอ่ะ ถอย
Unit ready.
ถอยมานี่ มานี่
Unit ready.
มึงเละแน่ไอ้สัตว์มึงเละแน่
Unit lost.
อย่าหวังว่าจะ รอด
Our base is under attack. Unit lost. Unit ready.
อย่าหวังว่าจะรอดไอ้น้องแมงมุมมาทำไมไอ้น้อง
Unit ready.
อุ้ยอะไรแตก
Player defeated. Unit Lost. Our base is under attack.
ถอย
Unit
ถอยก่อน โอ้ย โดน โดน
Unit lost. On hold. Cancelled. Building.
อะไรแตกวะ ฐานแร่
Building. Unit
มาไอ้หนู
Unit lost.
มาไอ้หนู
Unit
เข้าแม่ง
Unit ready. Unit lost. Unit promoted.
เข้ามาเลย
Lost. Unit ready. New construction options. Unit
กวาดไปเลย
Unit ready.
เท่าไหร่กันเชียววะ
Unit lost. Unit promoted.
เท่าไหร่กันเชียววะ
Unit ready.
หืมเท่าไหร่กันเชียววะโอ้นุ่นออกไปแล้ว <laughs> จบแต่แล้ว